มาดูกองทุนทองคำกันหน่อยครับ ดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าให้เห็นครบๆเลย เห็นครบๆก็น่าจะเป็น quarter เนาะ เข้าตลาดมา ทำ high สูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปดหก นะครับ เคยปรับฐาน หนึ่งจุดหกหก แล้วก็ rebound ขึ้นไป สองจุดศูนย์แปด ปรับลงมาอีกรอบปี สองพันสิบแปด ครับแถวๆนั้น แล้วก็ขึ้นไปทำ high สูงสุดอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ไม่ถึง high เดิมนะ ไม่ถึง high เดิม ช่วงนี้ก็กำลังปรับตัวลงครับ ปรับตัวลง ปรับตัวลงตัดสินใจที่ไหน ปรับตัวลงตัดสินใจที่ day ครับ แต่ที่ quarter ใหญ่เนี่ย กับภาพใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย เราก็ตีเส้นเทรนไว้ก่อนเลย เพื่อตัดสินใจที่ day อีกรอบหนึ่งนะครับ ถึง day นะครับ อ่ะ จัดทรงก่อน จัดทรงก่อนนะครับ จัดทรงก่อน บางตัวมันก็จัดยากนะ ก็พยายามหน่อย มันจะดึงไปดึงมาครับ แต่ก็ยังยังง่ายกว่า streaming ครับ aspen เพราะว่าตัว mark จุดเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยครับ เนี่ยมันสามารถวิ่งปุ๊บปุ๊บเอาแท่งเทียนกับเข้า high กับ low แท่งเทียนได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเล็งอยู่นะ ไม่ต้องไปเล็งอยู่ อ่าครับ ตอนนี้เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ จุดเข้าซื้อจริงๆของทองคำเนี่ย มันแถวๆนี้ นี่มันแถวๆนี้ นี่เห็นไหมแถวๆนี้ อ่า มันแถวๆนี้นะครับ มันแถวๆนี้ ตอนนี้มันขึ้นไปถึง ตรงนี้ เห็นไหม แล้วมันก็ย่อตัว จำได้ไหมครับว่าเราตัดสินใจกันโดยเส้นสีม่วง สองร้อย วัน ถ้ากราฟแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีม่วง นั้นถือว่าเป็นขาลงเต็มตัวนะครับ ขาลงเต็มตัว คำถาม แล้วเราทำยังไงต่อ คือเราอยากสะสมทองคำมากเลย เราต้องทำไงต่อ เราต้องรอครับ ไม่ยากครับ เรื่องนี้เราต้องรอครับ เราต้องรอ อ่าแนวรับแนวต้านเลยนะครับ เอาใกล้สุดก่อนนะ เห็นไหมครับมันหลุดแนวรับนี้ลงไป มันจึงกลายเป็นแนวต้าน มันหลุดแนวรับนี้ลงไป มันจึงกลายเป็นแนวต้าน เหลือแต่แล้วแนวรับนี้เลย นะครับ นี่ครับ มันหลุดได้เรื่อยๆนะ ถ้ากราฟเป็นขาลงผมบอกก่อน มันจะหลุดลงไป จนใกล้ๆลงไปที่เดิมอ่ะ ที่มันขึ้นมาครับ ที่มันเป็นขาขึ้นตรงนั้น อ่าประมาณนั้น ถามว่าเรารอไหมเรารอไปเรื่อยๆจนมันลงไปปรับฐานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ จะ บาทกว่าจะสองบาทจะ ใต้หนึ่งบาทจะเป็นเศษสตังอะไรครับอันนี้มันทองคำเนี่ยมันอยู่ที่ สถานการณ์โลกด้วยสงครามด้วยไม่สงครามด้วยโควิดด้วยไม่โควิดด้วยครับมันเป็น สินทรัพย์ปลอดภัยตัวหนึ่งที่ นิยมเทรดครับแต่จริงๆทองคำเนี่ยถ้าเราพูดกันจริงๆมัน ถ้าเกิดเรื่องทองคำกับข้าวเนาะ สมมติมี มีทองคำจานหนึ่งกับข้าวจานหนึ่งแล้วโลกนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เราจะเลือกกินทองคำหรือทองกินเรากินข้าวครับ ถูกไหม อันนี้ผมพูดเปรียบเปรยให้ฟังเนาะแต่คนน่ะไปให้ความสำคัญกับทองคำว่ามันมีค่าครับ มันมีค่านะครับในเชิงการลงทุนครับเออเราจึงต้องรอต่อไปครับจนมันลงมาแบบนี้เนี่ยมันลงมาวืบถึงนี่นะครับแล้วนี่ดูตรงนี้ครับลงมาปุ๊บแล้วมันกลับมาใหม่เนี่ยมันกลับคืนมาใหม่แล้วมันมายืนแถวๆนี้ใหม่ เราค่อยเข้าไปครับเข้าไปสะสมทองคำครับ นะครับลองดูกันตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มันเป็นขาลงก็อย่าไปยุ่งกับมันครับประมาณนี้นะครับ ทองคำอ่ะทีนี้ผมจะดูว่ากรอบสะสมทองคำ กี่บาทดีนี่ครับดูนี้ดูนี้ เราดูแนวรับที่เขาเคยทำไว้ครับนี่ตรงนี้ เตี้ยสุดในโลเนี่ย หนึ่งจุดหกสาม สูงสุด ในกรอบเตี้ยสุดของปรับฐานคือ สองจุดศูนย์แปด แปลว่า ใต้ สองจุดศูนย์แปด เนี่ยสามารถเข้าสะสมทองคำได้ แต่ไม่ใช่ว่า สมมุติซัด all in สองจุดศูนย์แปด ไป หนึ่งแสน หุ้นเลย ถ้าเกิดทำแบบนั้นให้เราหยุดเทรดก่อนแล้ว มาคุยกับผมเรื่องการแบ่งไม้สะสมก่อนนะอย่าใจร้อนขนาดนั้นครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อย่าอย่าใช้ ความใจร้อนอย่าใช้ความใจใหญ่ ในการลงทุนครับ เราให้ดูก่อนว่าเราจะลงทุนยังไงถ้าเกิดเป็นผมนะเป็นผมนะ ถ้าเกิดว่าลงมาเรื่อยๆ จะลงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ จนอยู่ดีๆ กลับมาเบรก เส้นเทนหรือกลับมาเบรกเส้นสองร้อยวันได้อีกรอบใน day นะครับ อ่า อันนั้นมันจุดน่าสนใจ โอเคคำว่ารอก็คือต้องรอครับนะรอไม่ได้ก็ ไปสะสมตัวอื่นครับ มันมีมันมีหลายอย่างที่เราเข้าได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมารอทองคำทั้งชีวิตครับเนาะโอเค แผนเทรดทองคำประมาณ